ปาณาติปาตาเวระมณี
ทั้งหมดถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต อามะพันเต ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ได้นำพระไตรไปให้
ธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยัมปิธัมมังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ
สังฆังสรณังคัจ ขอให้สาธุขึ้นด้วยเถิด
ก็ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ในเรื่องจะฝากเราโครงสร้างผ่านการร้องทุกข์ของคน ไปยังท่านนะครับเข้าถึงแหล่งน้ำครับก็อยากจะฝากท่านนายกองค์การบริหาร
เด็กหญิงเกษรินเรืองขจร 18 เด็กหญิงกันทิชาจันทา 19 เด็ก
บุคลากรจากฝ่ายไม่ใช่ก็ได้ แล้วก็
ประมงจังหวัดลพบุรี ผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสำหรับผู้ที่ได้รับมอบ เงินสงเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยประจำจุดค่ะ
พร้อมครับ
การแก้ไขปัญหายาเสพติดและได้สำรวจนะคะของ หมู่บ้านของเราค่ะ อันนี้ค่ะเป็นสัญลักษณ์ของ เราไม่หมดเพียงหมู่บ้านสีขาวแค่6หมู่บ้าน
ครับถ่ายวิดีโอธรรมชาติเลยครับ โอเคครับ
ขอเสียงของให้ 5 นะคะ
เรียบร้อยครับ โอเคครับเรียบร้อย
ไว้ที่ห้องประชุมด้านหลังเวที
ได้จ้ะ อ๋อ
หรือไม่ก็ตรงนู้นนะผมเห็นว่ามันจะแยกเป็นนู่นเลย
ครับ ตามสบายเลยครับ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา พิธีการก็เสร็จสิ้นแต่เพียงเท่านี้ขอยกหน้าที่ให้กับพิธีกรหลัก
จะเป็นพิธีมอบเงินอุปการะเด็กของกองทุน